สวัสดีค่ะ MAX_NUMMMM จะพาเที่ยววัด วัดพระธาตุแสงรุ้ง วัดพระธาตุแสงรุ้ง ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่นาวาง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ สำหรับความพิเศษของวัดพระธาตุแสงรุ้งแห่งนี้ คือความเก่าแก่มีประวัติ และความเป็นมายาวนาน โดยจากการเล่าสู่กันฟังค่ะ ทราบว่าเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2479 ชาวบ้านในเขตพื้นที่นี้ได้มาพบกับวัดเก่า คือวัดป่าดอยกองมูอายุประมาณ 1,400 ปี สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าพรหมมหาราช มีการเล่าขานสืบต่อกันมาว่ามักจะได้ยินเสียงสวดมนต์ในบริเวณวัดเก่า หรือว่าสถานที่แห่งนี้เสมอค่ะ และเคยมีชาวบ้านเห็นก้อนไฟสีเหมือนดวงดาวระยิบระยับพุ่งออกจากบริเวณที่เป็นที่ตั้งของพระธาตุในตอนกลางคืน ซึ่งแต่ก่อนไม่มีพระธาตุสีทองครอบไว้แบบนี้นะคะ จึงเชื่อว่าพระธาตุองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ บริเวณนี้มีเทวดาอารักษ์คอยปกปักรักษา แต่เดิมบริเวณแห่งนี้เป็นป่าดงดิบ จึงไม่มีผู้ใดที่จะกล้าเข้ามาพิสูจน์ค่ะ จนกระทั่งได้มีผู้ทรงศีลท่านหนึ่งปรารภว่า บนดอยแห่งนี้มีพระบรมธาตุเก่าอายุนับพันปี มีพระสารีริกธาตุประดิษฐานอยู่ในฐานองค์พระเจดีย์ รอคอยให้เจ้าของเดิมที่มีบุญวาสนาเก่าที่เคยได้ร่วมกันสร้างไว้ในชาติก่อน มาพบกัน และร่วมกันปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ค่ะ บริเวณนี้จะเป็นวิหารสมเด็จองค์ปฐมค่ะ สมเด็จองค์ปฐมก็คือพระพุทธเจ้าองค์แรกหรือองค์ที่หนึ่งทรงพระนามว่าสมเด็จพระพุทธสิกขี แต่พระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ผ่านไปแล้วอาจจะมีชื่อซ้ำกันได้ โดยเฉพาะชื่อนี้มีด้วยกันถึง 5 พระองค์ จึงเรียกขานกันว่าเป็นพระพุทธสิกขีที่หนึ่ง พระองค์จึงเป็นต้นพระวงศ์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ จึงสมควรยกย่องพระพุทธองค์ว่าทรงเป็นสมเด็จองค์ปฐมบรมครูอย่างแท้จริงค่ะ เรามาไหว้พระและชมบรรยากาศกันค่ะ ตรงข้ามวิหารจะเป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์พลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และอนุสาวรีย์พระเจ้าพรหมมหาราชค่ะ ศาลาบูชาคุณหนึ่ง ภายในมีรูปปั้นของพระเกจิอาจารย์ต่างๆค่ะ ศาลาบูชาคุณสอง ภายในมีรูปปั้นปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมา และพระสุพรรณกัลยาค่ะ พระธาตุแสงรุ้งสีทององค์ใหญ่ ตั้งประดิษฐานเด่นงามสง่า โดยเฉพาะเมื่อกระทบกับแสงแดด ฐานของพระธาตุจะเป็นสีทอง บริเวณรอบองค์พระธาตุจะมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยนั่งประดิษฐานประจำอยู่แต่ละทิศ ถัดขึ้นไปจากฐานบนตัวพระธาตุจะมีพระพุทธรูปปางเปิดโลกยืนประดิษฐานอยู่ และด้านบนสุดของพระธาตุจะมีฉัตรสีทองประดับสวยงามมากๆค่ะ เรามาชมบรรยากาศกันค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนเพื่อนๆก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ บริเวณนี้จะเป็นศาลาการประเรียน เป็นพุทธสถานที่ปฏิบัติธรรมแทนพระวิหาร เพราะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ ใช้เป็นที่ประกอบศาสนกิจ ฟังเทศน์ ทำบุญค่ะ ราชรถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่เคยทรงใช้อยู่ค่ะ บรรยากาศโดยรวมของวัดพระธาตุแสงรุ้ง เมื่อเพื่อนๆมองไปบริเวณรอบๆ จะเห็นวิวของตำบลแม่นาวาง อำเภอแม่อาย บางส่วนมองเห็นแม่น้ำกกล้อมรอบด้วยภูเขา และสวนส้มของชาวบ้านค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสผ่านมาทางนี้ แวะมาชมและสักการะขอพรไหว้พระที่วัดพระธาตุแสงรุ้งกันนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชม พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ